รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับผมกาก้านวินยาศรีกับรายการ inforlife ที วี วันนี้ผมก็เดินทางมาที่จังหวัด เพชรบูรณ์เดินทางมาพร้อมกับน้องคู่ใจเรียกได้ว่า City Turbo ผมก็จะพาท่านผู้ชมไปที่สนามโกคาร์ทไปลองขับโกคาร์ทกัน ต่อไปด้วยน้องอาร์มจะพาไปเที่ยวที่ไหนนั้นจะพาไปขับรถเที่ยวที่ไหนไปรับประทานอาหารที่ไหนน้องอาร์มก็จะพาท่านผู้ชมไปชมกัน ต่อกันอีกครับกับน้องไบค์กับน้องเบลเรียกได้ว่าเทคนิคไบค์ที่กำลังร้อนแรงเลยทีเดียวกับการเรียนรู้เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ที่เรียกได้ว่าการ service การขับขี่ขุมพลังของรถแต่ละรุ่นที่น้องไบค์กับน้องเบลได้ไปสัมผัสและพาท่านผู้ชมไปทดสอบไปทำเรื่องราวความรู้เกี่ยวกับเทคนิคกับการขับขี่รถยนต์และก็รถมอเตอร์ไซค์อ่าจากนี้ไปผมก็จะพาท่านผู้ชม ไปรับชมและไปติดตามกับรายการ inforlife ที วี กันเลยครับ
ช่วง สปอตไลน์
สวัสดีครับผมกาก้านวินยาศรีตอนนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่ในช่วงสปอตไลน์ของเรานะครับวันนี้ผมก็มากันที่ร้อยแปดโกคัทที่สนามโกคัทที่จังหวัดเพชรบูรณ์ก็วันนี้จะมาทำอะไร เรามาที่สนามโกคัทกันแล้วก็ผมไม่ได้มาคนเดียวผมมากับพระเอกหนุ่มหล่อที่เรียกได้ว่าเข้มเลยทีเดียวว่า หล่อแมนแล้ววันนี้ผมก็จะสอนเขาว่าการเล่นโกคาร์ทการเข้าโค้งการแทงโค้งการเสียบโค้งเขาทำมันยังไง เดี๋ยวผมหาก่อนครับอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
อ่าก็สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนนะครับผมสวัสดีพี่ก้าด้วยครับครับวันนี้
ครับผม ครับสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ไหน
วันนี้อยู่ที่ร้อยแปดครับผมโกคาร์ทที่เพชรบูรณ์นะครับผมก็คือ
ร้อยแปดนี่ ร้อยแปดนี่เห็นเขาบอกว่ามาจากอะไรนะ
ร้อยแปดอย่างเห็นเฮียบอก
ร้อยแปดอย่าง
ทุกอย่างเลยที่นี่มีครบหมด
เส้นนี้อยู่อยู่เส้นไหนนะเพชรบูรณ์
เส้นนี้อยู่ทางไป รู้สึกว่าลมลมสักปะครับจะอยู่ทางไปวัดวัดอะไรนะฮะ
ลมศักดิ์ ซ่อนอะไร
วัดผาซ่อนแก้วอ่าวัดนี่
อ่าไป ไปหาเจอไหม
ถ้าใครเจอครับผมขนาดซ่อนนะฮะยังเจอเลยโอเคครับผมแล้วก็วันนี้นะครับก็จะมาให้พี่ก้านะครับสอนวิธีการเล่นโกคาร์ทว่าเล่นแบบถูกต้องเขาเล่นกันยังไง
<laughs> ได้ ครับ
อ่าแต่อันนี้คือเป็น basic
ใช
ที่
่
เด็กๆหรือว่าใครที่อยากขับรถที่แบบว่าอยากเก่งขึ้นอยากมาซ้อม
อยากจะเข้าสู่วงการ
ครับ
ขับรถคาร์ท
โกคาร์ทอ่า
หรือขยับที่จะขับขยับขึ้นไปเกี่ยวกับรถยนต์ที่เป็นรถแข่ง
ก็ลองกันมาที่นี่กันได้
ก็มาเริ่มต้นกันจากสนามโกคาร์ทกันก่อน
ครับผม
งั้นเดี๋ยวไป
เดี๋ยววันนี้ไปเล่นโกคาร์ทกันดีกว่าว่าวิธีการเล่นเป็นยังไงนะครับแล้วก็เราจะเล่นกันแบบบรรยากาศจะสวยงามแค่ไหนนะครับตามพวกผมแล้วก็พี่ก้าเลยดีกว่าครับ
เดี๋ยว ครับ ใช่ ครับเดี๋ยวเราไปกัน ครับวันนี้ผมก็มาอยู่ที่สนามโกคาร์ท หนึ่งศูนย์แปดที่เพชรบูรณ์แล้ววันนี้ผมก็จะมาแนะนำให้ท่านผู้ชมรู้จักกับเจ้าของสนามคือพี่เปียกครับสวัสดีครับพี่เปียกครับ
สวัสดีครับ
อ่า ความเป็นมาของพี่เปียกเนี่ยเริ่มมายังไงไปมายังไงถึงได้ชื่นชอบในในมอเตอร์สปอร์ต
ผมเองจริงก็อยู่ในมอเตอร์สปอร์ตมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กนะครับ
ครับ
ตอนเป็นเด็กก็เราก็มีสิทธิ์ได้แค่ดูใช่ไหมครับไปเกาะรอบรั้ว
อ่าเหมือนกันนะเหมือนกัน
<laughs> ไปเกาะรั้วไปเกาะอะไรไปชมเป็นผู้ชมก่อนเริ่มจากผู้ชม
อืม ครับ
แล้วก็พอดีอ่า ผมเล่นรถมอเตอร์ไซค์วิบากอยู่แล้วนะครับเมื่อ
อ๋อเล่นเล่นมอเตอร์คอร์สมาก่อน
ลองทำอ่าอันนี้ดูว่า อ่าหนึ่งมันมันก็อาจจะก่อให้เกิดรายได้ด้วยเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆของ
ครับ ครับ
อ่าจังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มสักเขาค้อในบริเวณนี้นะครับ
อ๋อก็
เพื่อรับแขกบ้านแขกเมืองด้วยอะไรเงี้ยครับ
คนในชุมชน อ่า ใครที่ผ่านไปผ่านมาเพชรบูรณ์ก็ ก็ต้องมาเล่นที่นี่แหละสนามโกคาร์ทหนึ่งศูนย์แปดที่เนี่ย
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ผมว่า
ด้านหน้าเราก็จะมีรีสอร์ทมีอาคารให้เช่ามีร้านอาหาร
ครับ อ่าเห็นผมเห็นมีร้านมีร้านอาหารมีเห็นบอกตอนเย็นมีเพลงมีอะไร
ให้เช่าใช่ครับ ตอนเย็นก็เป็นไนท์บาซ่าครับ
อ่า
เริ่มเริ่มต้นเพิ่งกลับมาหลังจากโควิดเราก็มาเริ่มรูปแบบใหม่เป็น
ครับ ฮะ
หล่มสักไนท์บาซ่าครับผมก็อ่าเป็นร้านมีร้านอาหารนั่งดื่มนั่งชิลตอนเย็นอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ครับก็เรียกได้ว่ามาที่นี่มีทั้งโกคาร์ท
ใช่
รีสอร์ทแล้วก็
ครับผม
ร้านอาหารนั่งชิลเป็นสิ่งที่ดีครับที่เฮียทำให้ชุมชนแถวนี้หรือน้องๆเยาวชนแถวนี้ได้มีโอกาสได้ได้เข้าถึงมอเตอร์สปอร์ตมากขึ้น
ครับ ใช่
เฮียมาสร้างอยู่ตรงเนี้ยให้กับเยาวชนหรือ
ครับ
คนที่เขาไม่มีโอกาสที่จะได้ไป ไปเรียนรู้ที่กรุงเทพหรือในตัวในตัวเมืองก็มาที่นี่ครับที่
ใช่ครับ
หนึ่งศูนย์แปดสนามโกคาร์ทที่จังหวัดเพชรบูรณ์เส้นทางระหว่างหล่มสักกับเพชรบูรณ์หรือที่จะเดินทางไปพิษณุโลก
ครับ
ครับก็แวะเที่ยวกันได้ครับที่ สนามโกคาร์ทครับผม
ครับผม
ก็อยากจะขอขอบคุณเฮียมากเลย
ครับ
เฮียอยากจะฝากอะไรถึงเยาวชนหรือน้องๆรุ่นใหม่ไหมการขับขี่
อ๋อครับผมก็ฝากถึงน้องๆเยาวชนรุ่นใหม่ครับที่ชอบในมอเตอร์สปอร์ตนะครับก็ บางครั้งมันดูอาจจะเหมือนไกลตัวนะครับลองมาแวะดูที่นี่อาจจะใกล้ตัวมากขึ้นนะครับ
ที่นี่มีทั้งรถส่วนตัวแล้วก็รถ
ใช่ครับ
เช่า
อย่างข้างหลังนี่ก็จะเป็นรถส่วนตัวใช่
อ่า หรือท่านใดที่ไม่มีรถที่ผ่านมาเที่ยวก็จะมีรถให้เช่าสำหรับแวะมาเล่นได้เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องมีรถหรือไม่มีรถ
ครับ
ครับผม
ฝากถึงมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ
อ๋อ
มอเตอร์ไซค์ก็เล่นที่นี่ได้นะครับ
อ๋อหมอแข่งมอเตอร์ไซค์ก็ก็มาที่นี่ได้รวมทั้งสนามมอเตอร์คอร์สด้วย
ก็เอารถ ครับ ใช่ครับมอเตอร์คอร์สด้านหลังเขาก็ยังยังยังมีอยู่นะครับแต่ว่าช่วงนี้ฝนก็อาจจะไม่ค่อยมีสมาชิกมาเล่น
ก็มี อ่า
<laughs> ครับผม
ได้ครับผมงั้นก็ขอขอบคุณครับกับสนามหนึ่งศูนย์แปดครับร้อยแปดอะไรนะ
หนึ่ง ร้อยแปดเพชรบูรณ์คาร์ดครับ
ร้อยแปดเพชรบูรณ์ครับร้อยแปดพันอย่างที่เรียกได้ว่ามีทุกอย่างที่นี่กับหนึ่งศูนย์แปดเพชรบูรณ์คาร์ครับผมสำหรับรายการ inforlife สัปดาห์นี้ก็ขอกล่าวสวัสดีแล้วก็ขอสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สำหรับสนามวันนี้ขอบพระคุณมากที่ให้ความดูแลเกี่ยวกับการถ่ายทำครั้งนี้
ครับ ครับผม
ครับผม
ขอบคุณทางรายการเช่นกันครับ
ครับผม ครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
Honda ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ใหม่ The Streetster
ช่วง In for Life
สวัสดีครับ ผมอัพสุกวินนะครับ ในช่วง In for Life วันนี้นะครับ ผมอยู่กับ Nissan Terra นะครับ สองพันยี่สิบ สี่คูณสี่ นะครับ แล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับ ไปไหว้พระที่วัดเล็กยิ่งยี่สองนะครับ จะสวยงามแค่ไหนนะครับ และผมจะพาทุกคนไปกินอาหารร้านไหน ตามผมเลยครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่วัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์แล้วนะครับ หรือวัดเล่งเน่งยี่สองนั่นเอง ผมจะพาทุกคนนะครับไปไหว้สักการะชมบรรยากาศภายในนะครับบนเนื้อที่ สิบสอง ไร่จะสวยงามแค่ไหนนะครับตาม ตอนนี้นะครับผมก็มายืนอยู่ที่หน้าร้านอาหารครัวอีสานเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูดีกว่านะครับ ว่าภายในร้านเนี่ยบรรยากาศเป็นยังไงนะครับ แล้วก็หน้าตาอาหารนะครับ เป็นอย่างไรแล้วก็ที่สำคัญนะครับ มีเมนูอาหารให้เราเลือกมากน้อยแค่ไหนนะครับ และที่สำคัญนะครับ เจ้าของร้านจะหน้าตาดีขนาดไหน ตามผมมาเลยครับ ไป พี่ก้า
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณมาทำไมเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
เอาเซ็ตของวันนี้ถ่ายรายการอยู่พี่
เอาละครับ
ใช่ครับในช่วง
สวัสดีครับ
ช่วง In for Life ของเราช่วงนี้
อ่ะ ครับ
มาผิดผิดช่วงหรือเปล่าพี่
ไม่ผิดครับผมมาเพื่อ แวะทานอาหารที่เขาบอกว่าครัวอีสานเส้นราชพฤกษ์อร่อย
อ่าอร่อย
มันมีอาหารที่เด็ดอยู่รุ่นพี่บอกว่ามาชิมแล้วสุดยอด
สุดยอดเรื่องอาหาร
ลองดีครับครัวอีสานราชพฤกษ์
งั้นเดี๋ยวมาถ่ายรายการด้วยกันเลยครับในช่วงนี้
อันนี้ถ่ายถ่ายรายการเหรอ
ช่วง ใช่ครับผมช่วง In for Life ของเราช่วงนี้กินอย่างเดียวครับผม
เอาเอาเอากินอย่างเดียวครับ
กินอย่างเดียวครับ
ได้ได้ขอ ขอไปชมทีเด็ดเขาก่อนเขาบอกว่าเด็ด
ได้ครับ นี่เลยบอกคุณผู้ชมว่าวันนี้เราจะพาไปดูทีเด็ด
ผมไม่รู้ว่าเด็ดจริงไม่จริงแต่ที่เขาบอกเล่ากันมาว่าครัวอีสานเส้นราชพฤกษ์
อ่า
เขามีอาหารที่มันเป็นเด็ดๆหลายอย่าง
หลายอย่าง
ก็เลย ผ่านมา ไม่รู้ว่าคุณมาเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับพี่ซิ่งมอเตอร์ไซค์มาถอดหมวกมา
เฮ้ยไปไปอู่มา
อ๋อ
ไปไปเตรียมรถมา ไปรถยนต์ติด
รถติดก็มอเตอร์ไซค์เท่านั้น
ถ้ามารถยนต์คงไม่ทันคุณนะวันนี้
ไม่ทันแน่นอนนะครับแล้ววันนี้มาไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวพาไปกิน ร้านอาหารครัวอีสานว่าอร่อยแค่ไหนไปกัน
ได้ ครับ
อาหารก็มาเรียบร้อยนะครับพี่ก้า
ใช่ครับ
แนะนำเลยครับ
ส่วนคนแนะนำนั้นอะไรอาหารเมนูอะไรบ้างขอให้คุณวีระเป็นผู้แนะนำดีกว่าอ่า
ก็ขอแนะนำอาหารนะครับอันนี้คือทีเด็ดของทางร้านก็จะเป็นข้าวผัดสำหรับครอบครัว
ครับ
มา สี่ถึงห้า คน ส่วนนี้ก็ปลาช่อนสมุนไพรเด็ดที่สุดของทางร้าน
ข้าวสมุนไพร
แล้วก็เกาเหลาปูม้าที่มาต้องสั่งเลย
กะหล่ำปูม้า
แล้วก็ยำแซลมอนปลาร้าต้องเด็ดเลยที่นี่ครับ แล้วก็ทานเล่นกับแก้มปีกไก่ทอดกับแหนมซี่โครง
อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าเด็ดจริง
ครับผม
จริงครับพี่
อะไรนะ
อ่ายำแซลมอนปลาร้า
ตำแซลมอนปลาร้า
ครับผม
ใช่ครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรานะครับกินกันเลยดีกว่านะครับว่าอร่อยเด็ดแค่ไหนนะครับ
โอเคเดี๋ยวเริ่มกันเลย
ไปดูกันเลย
เชิญเลย
ในช่วง Info Life วันนี้นะครับ เวลาก็หมดลงเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม อย่าลืมติดตามรับชมกันได้นะครับ สัปดาห์หน้าว่าผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ไปกินอะไรนะครับ และในช่วงต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ในช่วง Test Drive Easy Test Biker นะครับ ส่วนสัปดาห์นี้นะครับ ผมต้องขอขอบคุณนิสสันเทอร่ามากเลยนะครับ และเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
Honda ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ใหม่ The Streetster
ช่วง Easy Test Bike
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเบลนะคะ กับช่วง Easy Test Bike รายการที่จะพาเพื่อนๆ ไปรู้จักกับรถมอเตอร์ไซค์ทั้งรุ่นใหม่และรุ่นเก่า แล้วมาดูกันว่าเพื่อนๆ เหมาะกับรุ่นไหนนะคะ แล้ววันนี้นะคะเบลจะพาไป test ride Suzuki Takana กันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
รถจากค่ายซูซูกิเป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าขึ้นชื่อเรื่องความแรงและความดิบ และคาตานะคันนี้ก็เป็นเช่นนั้น แต่ความดิบของคาตานะเป็นความดิบที่สร้างขึ้นมา เพื่อให้เจ้าของดาบซามูไรเล่มนี้ได้รับรู้อารมณ์ที่สืบทอดมาจากคาตานะในยุค แปดสิบ รถมีแรงบิดที่หนักหน่วงอย่างรู้สึกได้ชัดเจน แต่การควบคุมนั้นง่ายมาก รถสามารถพลิกได้อย่างคล่องแคล่ว สามารถไหลเข้าโค้งได้อย่างง่ายดาย ซูซูกิคาตานะยังคงกลิ่นอายตามตำนานไว้อย่างเต็มเปี่ยม และเพิ่มไปด้วยการควบคุมที่ง่ายดายอย่างเหลือเชื่อ อีกทั้งดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ สืบทอดมาจากตำนานคาตานะที่โด่งดัง ดาบซามูไรเล่มนี้จะทำให้คุณเป็นเจ้าแห่งท้องถนนแน่นอนครับ
เป็นไงบ้างครับน้องเบลกับซูซูกิคาตานะคันนี้
เห็นแล้วก็คันตาเลยนะคะ
จะทำไมอะครับ
ก็ความรักมันเข้าตาไงล่ะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณไทยซูซูกิมอเตอร์
สนามโมโตสปอร์ตปาร์คสุวรรณภูมิเอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำครับ
และบริการขนส่งรถบิ๊กไบค์โมโตมูฟมาก ๆ ค่ะ
และโอกาสหน้าพบกับ Easy Test Bike และน้องเบล
พี่ไม้
วันนี้เราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ทีมออโต้ไทยแลนด์เราอยู่กันที่ Emperor Auto นะครับเราวันนี้เราพามาดู Honda N-Box นะครับ ซึ่งเป็นรถทรงกล่องที่หลายๆ คนอาจจะเคยเห็นที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ที่เขาใช้งานกันอย่างแพร่หลายนะครับสำหรับวันนี้ทาง Emperor Auto ได้นำเข้าตัว N-Box เข้ามานะครับ
สำหรับ Honda N-Box นะครับ จะเป็นรถสไตล์ K-Car ที่จะเป็นรถทรงกล่องที่มีขนาดกระทัดรัดนะครับ โทนสีสันนั้นสามารถเลือกได้ตามใจชอบ ด้านหน้านั้นโดดเด่น ด้วยกันชนหน้าติดตั้งไฟตัดหมอกทรงเล็ก ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี พร้อมไฟเลี้ยวแบบใหม่ Sequential Turn Signal Lamp ด้านไฟท้ายนั้นจะเป็นดีไซน์ทรงยาว แบบเลนสีขาว ในด้านของระบบความปลอดภัยนั้น Honda N-Box จะมีมาให้แบบครบครัน
ครับสำหรับภายในของ Honda N-Box ตัวนี้นะครับ ที่ทาง Emperor Auto นำเข้ามาเนี่ยจะเป็นรุ่น Custom นะครับ ซึ่งเป็นตัวออปชั่นท็อปสุดนะครับ
สำหรับ ภายในเนี่ยงานจะค่อนข้างตกแต่งมาอย่างหรูหรานะครับ มาตรวัดก็จะเป็น เป็นแบบอนาล็อกนะครับ มีวัดรอบ มีวัดความเร็วนะครับ น่าใช้นะครับกับ รถทรงกล่องขนาดน่ารักอย่างนี้นะครับ ซึ่งบ้านเรา Honda ประเทศไทยไม่ได้นำเข้ามานะครับ ไม่ได้นำเข้ามา ตัวนี้จะเป็นมีเฉพาะที่ประเทศญี่ปุ่น ครับสำหรับพื้นที่ด้านหลังนะครับ เบาะนั่งกว้างขวางนะครับ พื้นที่ตรงช่วงขานะครับ ยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับ ตัวเบาะสามารถปรับได้นะครับ ปรับได้ใช่ไหมนะฮะเป็นสองระดับนะครับ Honda N-Box มาพร้อมเครื่องยนต์ หกร้อย ซีซี รหัส เอส ศูนย์ เจ็ด บี แบบ สาม สูบ วี เทค Turbo ให้กำลังสูงสุด หกสิบสี่ แรงม้าที่ หกพัน รอบ แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสี่ นิวตันเมตรที่ สองพันหกร้อย รอบ ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที โดยเปิดราคาให้จับจองที่ราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท
Honda ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ใหม่ The Streetster
ช่วง Hot News
โรดแมปไทยขับเคลื่อน อี วี โดยนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ภาครัฐให้ความสำคัญในการผลักดันให้ประเทศไทย เปลี่ยนผ่านสู่สังคมยานยนต์ไฟฟ้า และกระตุ้นให้คนไทยเห็นถึงความสำคัญ ความจำเป็น และประโยชน์จากการใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้า ซึ่งจะมีส่วนสำคัญในการลดมลพิษในอากาศในระยะยาว ซึ่งประเด็นการปล่อยมลพิษของรถยนต์สันดาปภายใน ถือเป็นตัวเร่งให้เกิดการพัฒนารถยนต์พลังงานทางเลือก เกิดเทคโนโลยียานยนต์ใหม่ๆ รวมถึงการออกกฎหมายควบคุมมลพิษจากยานยนต์ที่เกิดขึ้น ดังจะเห็นได้จากกำหนดค่าไอเสียที่ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะที่มลรัฐแคลิฟอร์เนีย ที่มีการกำหนดค่ามาตรฐานการปล่อยมลพิษของตัวเอง เพื่อควบคุมและแก้ปัญหามลพิษ รวมไปถึงภูมิภาคอื่นๆ อย่างเช่นในประเทศกลุ่มยุโรป ก็ได้มีการก็ได้มีการออกมาตรฐานการปล่อยมลพิษของรถยนต์ อย่างมาตรฐานยูโร โดยเริ่มตั้งแต่ยูโรวันถึงปัจจุบันอยู่ที่มาตรฐานยูโรซิก นิสสันเดินหน้าขับเคลื่อนสังคมไทย สานต่อโครงการพัฒนาทักษะภาวะผู้นำสำหรับเด็กและเยาวชน นิสสันมอเตอร์ประเทศไทย ร่วมมือกับแคร์อินเตอร์เนชั่นแนลประเทศญี่ปุ่น และมูลนิธิรักไทย ประกาศเดินหน้าแผนดำเนินงานระยะที่สองของโครงการพัฒนาทักษะภาวะผู้นำสำหรับเด็กและเยาวชน เพื่อขยายผลให้สามารถเข้าถึงนักเรียน หนึ่งพันหกร้อย คน ภายใต้เป้าหมายสำคัญในการส่งเสริมการพัฒนาทักษะของเยาวชนไทย ในจังหวัดสมุทรปราการ ระยอง และพระนครศรีอยุธยา เพื่อช่วยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างสร้างสรรค์ ทั้งต่อตนเอง ครอบครัว และชุมชน เพื่อต่อยอดความสำเร็จของโครงการ ระยะแรกที่ได้ฝึกอบรมนักเรียนจำนวนกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย คน นิสสันจึงได้สานต่อความร่วมมือกับ แคร์ อินเตอร์เนชั่นแนล ประเทศญี่ปุ่น และมูลนิธิรักไทย ภายใต้โครงการพัฒนาทักษะภาวะผู้นำสำหรับเด็กและเยาวชน ระยะที่สอง ตั้งแต่เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งได้กำหนดเป้าหมายในการฝึกอบรมนักเรียนไทยจำนวน หนึ่งพันหกร้อย คน จาก สิบหก โรงเรียน ขยายโอกาสในจังหวัดสมุทรปราการ ระยอง และพระนครศรีอยุธยา โดยโครงการระยะที่สองนี้มุ่งหวังในการสร้างเสริมภาวะผู้นำ มุ่งหวังในการสร้างเสริมภาวะผู้นำและทักษะ และทักษะการประกอบอาชีพ เพื่อช่วยให้สามารถสร้างสรรค์ธุรกิจขนาดเล็ก ควบคู่ไปกับการให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม และจิตสำนึกเชิงอนุรักษ์ เพื่อเป็นกำลังสำคัญของสังคมที่มีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม และเพื่ออนาคตที่ยั่งยืน
ก็สำหรับโครงการการพัฒนาทักษะเยาวชนนะครับเราก็ได้ดำเนินการระยะแรกนะครับประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง สามปีมาแล้วนะครับจนกระทั่งปีนี้ปี สองพันยี่สิบ ถูกไหมฮะในระยะต่อไปเนี่ยจะถือว่าเป็นระยะที่สองนะครับก็จะสิ้นสุดลงในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับทางนิสสันเองเนี่ยก็มีความมุ่งมั่นในการที่จะดำเนินการในการพัฒนาทักษะชุมชนนะครับอย่างต่อเนื่องและนี่เป็นระยะที่สองนะครับที่เราจะดำเนินการให้มันต่อเนื่องจากระยะที่หนึ่งผลตอบรับจากระยะที่หนึ่งเนี่ยได้รับการยอมรับแล้วก็ทางเด็กๆนะครับเราประสบความสำเร็จในโครงการที่เราสร้างโครงการที่สร้างสายอาชีพได้ค่อนข้างมากผ่านทักษะไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าสเต็มนะครับให้ความรู้ทางคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีรวมไปถึงความรู้ในเรื่องของการผลประกอบการหรือการประกอบการธุรกิจนะครับในขั้นตอนที่สองถัดจากนี้เนี่ยทางนิสสันเนี่ยต้องการจะนำคอนเซปต์ในเรื่องการสิ่งแวดล้อมนะฮะการพัฒนาสิ่งแวดล้อมเข้ามาด้วยหรือเรียกว่าวากุวากุสคูลนะครับเข้ามาเพิ่มเติมนะครับให้กับระยะที่สองนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าประสบความสำเร็จจะประสบความสำเร็จในระยะที่สองนี้นะครับแล้วก็ยังหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทางน้องๆที่ได้เข้าร่วมโครงการทั้งหมดได้มีโอกาสในการพัฒนาทักษะผู้นำนะครับพัฒนาทักษะในการสร้างทีมรวมถึงพัฒนาความชำนาญการในการเข้าใจธุรกิจในอนาคตต่อไปนะครับ
เป็นไงบ้างครับสำหรับสัปดาห์นี้ที่เราได้พาท่านไปที่สนามโกคัทที่จังหวัดเพชรบูรณ์กันมา แล้วก็น้องอาร์มได้พาไปเที่ยวไหว้พระ รับประทานอาหารเขาเรียกว่าร้านอาหารแห่งนี้ชื่อครัวอีสานอยู่เส้นราชพฤกษ์ตัดใหม่ระหว่างพระรามห้ารวมไปทั้งสัปดาห์หน้าเราจะพาท่านไปชมไปเที่ยวที่จังหวัดบุรีรัมย์ แล้วก็สัปดาห์หน้าผมจะพาท่านผู้ชมไปที่สนามช้างจังหวัดบุรีรัมย์ไปชมนักแข่งหญิงของเราว่าสนามนี้เขาจะแข่งเขาจะได้แชมป์หรือไม่ในรายการนี้แชมป์แห่งปีครั้งนี้ไปชมเลยครับกับผมนวินยาศรี